ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง
ติดตามข่าวฉลามนิวส์ได้ทุกวันที่นี่ ตำรวจท่องเที่ยวโชว์ผลงานทลายเครือข่ายขายปืนเถื่อนออนไลน์กลางเมืองชลบุรี จับได้ครบ สาม ราย พร้อมของกลางอีกเพียบค่ะ ภายใต้ยุทธการปราบอาชญากรรมอย่างจริงจัง กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว นำโดยพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เดินหน้ากวาดล้างเครือข่ายลักลอบผลิตและจำหน่ายอาวุธปืนเถื่อนออนไลน์ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี โดยได้รับนโยบายจากพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เร่งขจัดภัยแฝงสร้างความปลอดภัยแก่สังคม เคสที่หนึ่งจับหนุ่มใหญ่กลางห้างศรีราชา พร้อมปืนคิมเบอร์จุดสี่ห้าและกระสุนครบชุด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อปืนแบ่งการแปลงที่ถูกโพสต์ขายบน เฟซบุ๊ก ในนาม Kimber Stainless Ultra Raptor ทู ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก่อนเข้าจับกุมนายวิทูลหรือทอมอายุ ห้าสิบ ปี บริเวณห้างสรรพสินค้าอำเภอศรีราชา พร้อมปืนและกระสุนจุดสี่ห้า มม ทั้งหมดถูกส่งดำเนินคดีต่อที่สภ.ศรีราชาค่ะ เคสที่สอง รวบสองวัยรุ่นลอบขายแปลงปืนกลางพัทยา พบอุปกรณ์ดัดแปลงครบชุดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่ล่อซื้ออีกครั้งบริเวณพัทยาสายสองซอยหนึ่ง จนสามารถจับกุมนายวรกันหรือเตอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายวราศิลป์หรือเพลงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมปืนแบ่งกันแปลงสองกระบอก ยี่ห้อโคลและคิมเบอร์ กระสุนจุดสามแปดศูนย์จำนวนเจ็ดนัด และเครื่องมือดัดแปลงครบชุด เช่นสว่านหินเจียและปากกาจับชิ้นงาน นายวราศิลป์รับสารภาพว่ารับจ้างแปลงปืนในราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อกระบอก โดยซื้อมือสองทางออนไลน์ ก่อนนำมาดัดแปลงให้ยิงกระสุนจริงได้ ผู้ต้องหาทั้งสามรายถูกแจ้งข้อหาครอบครองและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยแยกส่งตัวไปที่สภ.เมืองพัทยาและสภ.ศรีราชาค่ะ ตำรวจท่องเที่ยวขอความร่วมมือประชาชน หากพบเห็นเบาะแสเกี่ยวกับอาวุธปืนเถื่อน สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือแอป Tourist Police โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฉลามนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางสื่อนะคะ YouTube Facebook และ Instagram ค่ะ เพราะเราสัญญาว่าจะหาความจริงบนคลื่นข่าว มาคลี่คลายทุกข้อสงสัย ให้ทุกคนได้เข้าใจโลกมากขึ้นทุกวันค่ะ ฉลามนิวส์ล่าความจริงกลางคลื่นข่าว
ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง